ฉันเห็นหมดแล้วนะ สิ่งที่แกทำทั้งหมดเลย นี่แกทำให้ฉันใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยนะ
บอกแล้วไงคะ ว่าความสามารถของหนูน่ะเป็นของจริง
ดีมาก ไม่หยุดซ้อมเลยใช่ไหมไอดิน
แน่นอนค่ะ พยายามอย่างเต็มที่มาตลอดเลยค่ะ
ไม่ใช่พยายาม แต่ต้องทำให้ได้ ยังไงก็ช่างเถอะ แล้วเรื่องต่อไปที่แกจะจัดการเรียบร้อยดีใช่หรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างสำเร็จหมดแล้ว หนูจะติดต่อไปหลังจากนี้นะคะ
พ่อของแกรอดูอยู่นะ
พ่อเหรอ เมื่อไหร่ จะยอมรับสักทีนะ <sighs>
<sighs>